สุดหล่อสายแว้น
ผมป้อมมันผลครับสุดหล่อสายแว้นครับวันนี้เราพบเจอ เอฟ ซี ตัวจริงครับลุงดมครับลุงดมขับจักรยานถึงสองคันเลยครับนี่ ผมป้อมมันผลครับสุดหล่อสายแว้นครับวันนี้เราพบเจอ เอฟ ซี ตัวจริงครับลุงดมครับลุงดมขับจักรยานถึงสองคันเลยครับนี่ คลิปเป่าโอเลี้ยงบรรจุครับอร่อยที่สุดในสามโลกนะครับตรงข้ามวัดไฟมาใต้นะครับนี่เหมาเลยครับนี่ใส่เหมาใส่เหมาสังเกตต้นยางสูงๆนะครับอยู่ตรงข้ามแค่นี้นะครับ ทันฝนอยู่แล้วครับแค่นี้เองจิ๊บเจ๊ไปไปไปบรรจุครับยี่สิบบาทได้ขนาดนี้ครับน่าจะใส่แก้วใหญ่ๆได้พอดีนะเดี๋ยวไปลองดูนะครับเป็นว่าเคยเห็นแก้วไหมครับเนี่ยครับเต็มๆเลยครับนี่แก้วใบใหญ่มากนะครับนี่นี่นี่ใบใหญ่นะครับไม่ใช่ใบเล็กนะครับใส่ได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เหลือมาใส่แก้วมักได้ประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะจับยกล้อครับลองดูนะเอ้ยชุบตกไปนิดนึง โอเค เต็มเต็ม นี่เห็นไหม เห็นไหมโอเลี้ยงนี่ทำได้กี่แก้วนี่ดูก่อนแก้วใหญ่นะจ๊ะไม่แก้วใบเล็กๆนะจ๊ะนี่มันใหญ่มากนะจ๊ะดูก่อนปากกันกับแก้วมักนะครับเดี๋ยวไปยกล้อกันใช้นมเมจิกนะครับเติมเข้าไปครับเป็นการยกล้อโอเลี้ยงนะครับยกจับมันยกล้อไปเลยครับจับมันยกล้อเลยครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่โอ้ของมันต้องมีครับนี่